สบายดีเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้ก็มานาคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็กินข้าวเที่ยงแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้สาวอึ่งก็สิพาพี่พาน้องไปปลูกมันแกวอีกจ้า ปลูกมาเบิดเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย คิดพ้อว่าสาวอึ่งบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละ มันก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละจ้า มันก็บ่มีสิ่งแปลกใหม่เนาะ มีแต่อยู่ไฮ่อยู่นา สาวอึ่งก็มาแต่นาแต่ละมื้อ หาหน่อไม้เล็กๆ น้อยๆ เมื่อวานนี้ก็ตอกสังกะสีกับบ่าวเขียว นี่พี่น้อง สังกะสีเอามามุงแล้วแล้วพี่น้อง หลังคา ยังเบื้องข้างหน้า สังกะสีบ่พอ เฮาก็โจะไว้ก่อน แป้นก็ยังบ่ทันได้พี่น้อง สังกะสีเฮาแอ้ม แล้วก็มุง ที่เหลือนี่ก็สิให้บ่าวเขียวมาอันตอกอีก ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง ไปเทื่อละก้าว เหล็กปักจับกะยังบ่ทันใส่เทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสิมาให้พี่ให้น้องเบิ่งปลูกมันแกว พอยามเกี่ยวข้าวหรืออันนั้นกะสิได้ควัดกินหั้นนะพี่น้อง อันนี้กะปลูกมาเบิดเช้าแล้วพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็คือเครือมันแกวของเฮา มันแกวอันบ้านเฮาธรรมชาตินั่นแหละพี่น้อง เอามาจากสวนสาวอึ่งเองหั้นแหละ เอามาแล้วก็ปลูก ตัดเป็นข้อเป็นข้อมาแต่เฮือนเลย เฮาก็มาปลูก ปลูกแล้วก็น้องต่าย แล้วก็สาวฝน เพิ่นก็หดน้ำ ตักน้ำหด นี่ เฮาก็ปลูกหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันบ่ตาย ถ้าอันเครือมันป่งกะ กินนี่ก็อาจจะได้เต็มที่เลยพี่น้อง อันนี้ก็เครือที่สาวอึ่งปลูกแต่หึงๆ พี่น้อง สาวอึ่งสิดึงเบิ่งว่ามันตายบ่ฮากมัน ได้ฮากอ่อนมันขึ้นอยู่พี่น้องนี่ บ่ตายได้อพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้แหละสาวอึ่งอัน เอาที่เครือเหี่ยวมันมาพี่น้อง มันก็เลยจะเป็นแนวนั้น เพิ่นไปเอาเป่าขึ้นมารอสาวอึ่งนะ มาหิ้วมา หิ้วมา สิปลูกแถวนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ปลูกแถวนี้ ปลูกแถวนี้แล้ว แล้วก็สิได้กลับ กล้าของเฮาก็เขียวเขียวพี่น้องเอ้ย โอ้ สองไอ้น้องเพิ่นก็แอบได้อยู่ เอาเสียมมาแล้ว เสียมอยู่ไส เสียม บ่ลง อย่าให้อุ้มแอบ ซึ่งก็ไปถิ่มใส่น้ำไว้ หลายเติบพี่น้อง ปลูกเบิดนี้ก็ได้กลับเลย คุมละสอง คุมละสองกิ่งแบบนี้ ปลูกลง สบายดีเด้อพี่น้อง สุขุสุคน มื้อนี้ก็สาวอึ่งโพนสะอาด มาพาพี่น้องมาปลูกมันแกวพี่น้อง ปลูกมันแกวเด้อ ปลูกเบิดนี้ก็กลับเลยพี่น้องเอ้ย เอามาหด มาหด มาหด ปลูกตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ได้กินบ่ได้กินก็ปลูกไปซะก่อน มื้อนี้บ่ได้ไปดำนามื้อนี้ มื้อนี้ไปซอยเขาอีก ปลูกมันแกวซะก่อนมื้อนี้ แต่งตัวก็สิแปลกๆ นะพี่น้อง ทั้งส้งทั้งซิ่น ขอโทษขออภัย <laughs> นุ่งส้ง นุ่งส้งหันหุ่นพัด อ้าว ลมพัดกล้อง ลมพัดกล้อง วันนี้สาวอึ่งก็ขออนุญาตสิไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย สิไปปลูก ไปปลูกให้มันแล้วพี่น้อง ไปปลูกมันแล้ว แล้ววันนี้แหละ สาวอึ่งก็สิไปเอาเครือมันแกวอีกพี่น้อง ก็พ้อกันตอนเอาเครือมันแกวเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตปลูกก่อน นี่ก็มาเฮือนเด้อพี่น้อง ไปเอาอยู่สวนเขาเจ้า ขอเอา แล้วก็มา สาวอึ่งสิมาซ่อม สาวอึ่งสิมาซ่อม มาตัด มาตัด ตัด ตัด แล้วก็มื้ออื่นก็ไปปลูกอีก เอากะคลิปนี้กะสิลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคน